สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะกับรายการสัมภาษณ์ตัวละครอนิเมะ
วันนี้พวกเรามีแขกรับเชิญที่กำลังดังเปรี้ยงปร้างสุดๆในช่วงนี้ด้วยล่ะ
พบกับคุณโกโจซาโตรุ คุณเกะโทซุรุงุ และคุณอิเออิริโชโกะค่ะ
ไงทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โหยตื่นเต้นจังเลยค่ะทุกคน
ก่อนอื่นอยากให้ทั้งสามคนทักทายแฟนคลับที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้สักหน่อยหนึ่ง
ถ้างั้นก็เริ่มจากฉันเลยก็แล้วกันนะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ผมในนามพระเอกของมหาเวทผนึกมารซีซั่นสอง ดีใจมากที่ได้มาสัมภาษณ์และได้คุยกับ เอฟ ซี ในวันนี้ ยังไงก็ดูให้จบคลิปด้วยนะ
ไม่ค่อยจะอวยตัวเองเลยนะสโตรุ
อวยเอ่ยอะไรกัน ฉันก็เป็นพระเอกจริงๆนี่นา
เฮ้ย หัวจะปวด
อย่าบ่นนักเลยนะ เอ้า พูดต่อสิ ตานายแล้วนะ
เออ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเราสัมภาษณ์ในวันนี้นะ
เออ ก็จะพยายามตอบให้ได้ทุกคำถามก็แล้วกันนะคะ
ถ้างั้นเรามาเริ่มสัมภาษณ์กันเลยนะคะ ทั้งสามคนเป็นแก๊งเพื่อนที่สนิทกันมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
อ้าว
สงสัยจะเขินกันนะ
<laughs>
ช่วยอธิบายวิชาคุณไสยของตัวเองกันหน่อยได้ไหม
ได้เลย วิชาคุณไสยที่ฉันใช้อยู่ เรียกว่ามุเกน หรือเรียกไทยๆว่าไร้ขีดจำกัดล่าง ก็ประมาณว่าเป็นพลังงานลึกลับ ที่สามารถทำให้ทุกอย่างที่โจมตีเข้ามานั้นช้าลง หลักๆก็พลังจะแบ่งออกเป็นสามโหมดก็คือ แรงผลักสีแดง แรงดึงดูดสีฟ้าอันสุดท้ายก็แรงผลักกับแรงดึงดูดเอามารวมกันจนกลายเป็นตุ้มกับไปก็ก็คลันสีม่วงไงล่ะ ไม่งงกันใช่ไหม
โอ้โห ฟังดูเทพสุดๆไปเลยนะคะ
แน่นอน
ต่อไปวิชาคุณไสยของคุณเกะโทละเป็นแบบไหนหรอ
ของฉันเป็นวิชาคุณไสยควบคุมวิญญาณคำสาปเนอะหลังจากปัดเป่าวิญญาณคำสาปเสร็จมันก็จะกลายเป็นลูกบอลกลมๆแล้วฉันก็กินมันเข้าไป หลังจากนั้นฉันก็สามารถใช้เจ้าพวกคำสาปวิญญาณที่ฉันกินเข้าไปได้เนอะแต่ถ้าพวกวิญญาณคำสาปเลเวลอ่อนๆแล้วก็กินได้เลยไม่ต้องปัดเป่าอาคมเนอะ แล้วก็ฉันก็สามารถกินอาคมของผู้ใช้คุณไสยได้ด้วยนะ แต่ฉันต้องฆ่าผู้ชายคุณไสยคนนั้นก่อนนะสิ
หยีขนลุก
โห ฟังดูเป็นวิชาที่โหดมากๆเลยนะคะเนี่ย
แล้วตอนกินพวกวิญญาณคำสาปเข้าไปมีรสชาติไหมอ่ะ
เหมือนกลืนผ้าขี้ริ้วที่เช็ดอ้วกเข้าไปตั้งผืนน่ะ
หยุย
แสดงว่านายเคยกินผ้าคีริ้วที่เช็ดอ้วกเข้าไปสินะถึงได้รู้อ่ะ
แม่งเอ้ยรู้ทัน
งั้นต่อไปวิชาของคุณโชโกะล่ะคะ เป็นวิชาคุณไสยแบบไหนเหรอคะ
ของฉันเรียกว่าวิชาไสยเวทย้อนกลับ ก็ประมาณว่าเอาไว้ใช้รักษาคนโดยเฉพาะนั่นแหละ
ว้าว เป็นพลังที่สำคัญสุดๆไปเลยนะคะเนี่ย
เรามาเข้าสู่ช่วงตอบคำถามกับแฟนคลับกันเถอะ
จัดไป
สายแรกจากคุณ ไอ เค คิว ซานอนค่ะ
อยากรู้ว่าพี่เกะโทอะทำไมตอนต่อสู้หรือตอนทำอย่างอื่นอะถึงต้องหลับตาตลอดด้วยครับ
<laughs> นั่นสิ หลับตาทำไมเนี่ย
เออคือฉันคือว่าฉันตาตีน่ะ
แล้วทำไมพี่โกโจ ถึงบอกว่าตัวเองมันหล่อมากเลยโอ้โหอย่างหล่อจริงๆครับ
เอาก็ฉันมันหล่อจริงๆนี่นา ไม่ได้หลงตัวเองหรอกนะแต่ไปที่ไหนก็มีสาวๆกรี๊ดตลอดเลยอ่ะ
ชิหลงตัวเอง
เฮ้ยเหนื่อยใจ
คุณโกโจหล่อมากจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชม ขนาดว้อยเองยังแอบเขินเวลาที่ได้เจอคุณโกโจเลยล่ะค่ะ
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
ต่อกันที่สายที่สองเลยนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิวมิวนะคะ อยากถามว่าคุณโกโจชอบคุณอุตาฮิเมะใช่ไหมคะ เห็นชอบแกล้งบ่อยๆ
อืม ฉันก็ชอบ ชอบแกล้งเป็นเรื่องปกติแหละนะฉันก็ชอบแกล้งทุกคนแหละนะ นะเกโทโชโกะ
คงงั้นละมั้ง
เหรอ ใช่หรือเปล่านะ ปกติฉันก็เห็นนายแกล้งแค่รุ่นพี่อุตาฮิเมะนี่
อ่า
งานนี้คงต้องเก็บเอาไปมโนเอาเองต่อแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
ต่อไปสายสุดท้าย
สวัสดีครับ ผมโทชิครับ อยากให้ทุกคนเล่นมุกตลกคาเฟ่ให้ดูหน่อยครับ
อืม มุกอะไรดีอ่ะ
อย่างสีเหลือง
ฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ
คนละมุกแล้วเฮ้ย
คนละมุกแล้วไฟ หัวจะปวด
<laughs> ถ้างั้นนายถามใหม่สิ
อย่างสีเหลือง
Yellow
เฮ้ย
ถูกแล้ว
<laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจกันไหมคะคุณผู้ชม งั้นต่อไปเรามาเข้าสู่ช่วงตอบคำถามจากคอมเมนต์กันเลยนะคะ
คำถามแรกจากคุณ S A E E R T สองห้าสี่ห้า โอตาคุคุง ถามว่าอาจารย์โกโจรู้สึกยังไงที่ได้เป็นตัวเอกในซีซั่นสอง
อืม ก็เฉยๆนะ เพราะอันที่จริงน่ะ ตอนซีซั่นแรกฉันเองก็เป็นพระเอกเหมือนกัน
โอ้ยมโนเวอร์
เฮ้ย
คำถามที่สองจากคุณ user ขีด เอ็กซ์ พี หนึ่ง อาร์ เอ็น สี่ เอ็ม เอ็น หก จี คุณซุงรุชอบผู้หญิงแบบไหนหรอ
<laughs> นั่นสินะ ชอบแบบไหนชอบแบบไหน
นี่แกจะเงียบสักแป๊บได้ไหมอะซาโตรุพูดมากชิบเผงเลยอะ
เอาพูดเยอะก็ผิดอีก
ที่จริงก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นสเปคมากเป็นพิเศษหรอกนะแต่ถ้าสำคัญที่สุดก็คงจะเป็นผู้หญิงที่ฉลาดไม่ใช่พวกลิงกังน่ะนะ
คำถามที่สามต่อเลยนะคะ จากคุณปาจิงโกะถามว่าคุณโชโกะรู้สึกยังไงบ้างที่ได้อยู่ท่ามกลางหนุ่มหล่ออย่างคุณโกโจและคุณเกะโทคะ
เออ ก็เฉยๆนะ อย่างสองคนนี้ไม่ใช่สเปคฉันเลยด้วยซ้ำก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไร เอาจริงๆไม่เหมือนอยู่กับหนุ่มหล่อแต่เหมือนอยู่กับพวกติงต้องซะมากกว่านะ
แหม อย่ามาซึนเดเรไปหน่อยเลยนะ
ถ้าว่าซาโตรุติงตองจะไม่แปลกใจแต่อย่าเอาฉันไปเหมารวมด้วยสิเฮ้ย
ฮะ ใครสนกันเลยยะ
คำถามสุดท้ายจากคุณไอซ์คิปเปอร์ถามว่าทำไมโกโจต้องผมขาวครับอยากให้ไปย้อมสีผมที่ร้านตัวเองอะ
อืม ก็สีผมขาวมันเท่ออกนี่นะ ดูสิ ดูยังไงก็หล่อเท่ แต่ก็ยังอยากเห็นฉันทำผมสีอื่นอยู่ด้วยสินะ งั้นเดี๋ยวทำให้ดูตอนนี้เลยก็ได้อะชืบอะเชาะอะชอเดะอะชึบอะชาอะจากอะโจอะเจอะจิงเจงเจาะเป็นไง ทุกคนว่าฉันเหมาะกับผมสีไหนเหรอ แต่ว่าตัวฉันน่ะ ยังไงก็ชอบสีขาวมากที่สุดอยู่ดีแหละนะ
โอ้โห คุณโกโจถึงกับเปลี่ยนสีผมโชว์กลางรายการเลยนะคะเนี่ย คุณผู้ชมชอบสีไหนคะ ไว้ว่าไม่ว่าสีไหนก็หล่อทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ
แหม ก็นะ ก็มันหน้าตาดีจะทรงผมอะไรจะสีอะไรยังไงมันก็ดูดีแหละนะ
หลงตัวเองชะมัด
หลงตัวเองชะมัด
เอาละค่ะ ก่อนจบรายการ ทุกคนมีอะไรจะบอกกับแฟนๆที่กำลังรับชมอยู่ไหมคะ
ก็ขอฝากมหาเวทผนึกมารซีซั่นสองด้วยนะ รับประกันความสนุกด้วยความหล่อของฉันได้เลย แล้วก็อย่าลืมโกโจบาร์เบอร์ด้วยล่ะ
เอ้ยแล้วก็อย่าไปอวยเจ้าซาโตรุมันมากแค่นี้มันก็เหลิงจนรำคาญไปหมดแล้วเนี่ย
เอา
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะ
รอบหน้าพวกเราจะพาใครมาสัมภาษณ์อีก ก็อย่าลืมติดตามพวกเราที่ช่อง โอเว่อร์VOICE นะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ